เสียน้ำตา
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านบ้าน channel นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เอาเครื่องเสียง ชุดสองคูณสองนะครับ มาลอง ใส่ power ราคาถูกกับ pre ราคาถูกครับ สิเอามาลองอัดให้เบิ่งนะครับ ว่าติดค้างกันไว้โดน ว่าสามารถขับได้บ่ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ power ก็ JBL สองพัน สองพันบาทกับ pre พันหนึ่ง ลองมาอัดเบิ่งครับ เนี่ย pre pre น่าจะสุดก่อน pre อัดจนแดงแล้วครับ เดี๋ยวนะ pre อัดจนไฟแดงแล้วแต่ว่า power ยังบ่คลิปครับ อ่า นี่
ในต้นสะแบงพัดทางคงแล
น่าสิโอเคอยู่ครับครับสองคูณสองครับ
ดังวอนวอนใจทำฮี
เดี๋ยวลองจับมึงฮ้อนบ่
คำวอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล
อันนี้ก็อุ่นอยู่
เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไป ไปอยู่เมือง
power ก็ยังบ่ฮ้อนปานใดครับ
วิไล เยอรมันนี
มันมีพัดลมระบายอากาศอยู่ครับ
บ่มา เจ้าคง
เดี๋ยวลองฟังเสียงเลยครับ
บ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้เจ้า คงลืมเวลาผ่านไป มันไม่มีค่า สะแบงต้นโต ที่เขาเคยนะนั่งพบสบตา เดี๋ยวนี้
ได้การอยู่ครับ
แอมด้วยลา
เดี๋ยวพาถอยไปข้างหลังครับ
สะแบงคงรู้ อาย สอง สำได้ คนเคยสัญญาใจไว้กับอายกับอายสั่งมาไล่ดอกลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายจึงเธออยู่ผู้เดียวทางเที่ยวแต่ก่อนเป็นกินเนี่ยอ่อนยำแรงอายพายาตั้งสะแบนเป็นดอกพวงเรียกโคน้องสุดอทอ บอกออกแต่ว่า สีเข้มคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบักอาย
สรุปก็คือ
จนทักที
ครับ
คนเจ้ามาเท มาเดินไอ้
สิบ จุด ซับสิบห้ากลางสิบสอง
นายทักแค่นอ
ครับไหวอยู่นะครับ
คนผิดหวังจากเจ้าเก็บเกลือนั้นกับนั้นอาย
ครับไหวอยู่
โอ้ นอ นั่งเมื่อนั่งมองจักสิมองใส่ไผ สุดท้ายก็ต้องทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสมดา ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใด ยังมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนา อยู่ตามภาษา หนุ่มนา คนจน
โอเคครับ ใส่ครับ เล่นห้องคาราโอเกะอิหยังนี่รอดครับ สำหรับเบสสิบห้านิ้ว สองตู้ power ตัวนี้เอาอยู่ครับ โอ้ย ค่ะ จั่งใดก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันไปครับ สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พิเศษก็ลงครั้งครับ หนึ่งผลงานเพลง